ลำดับแห่งการตื่นรู้ สติ สมาธิ ปัญญา พุทธวจนะสอนว่า การพัฒนาจิตนั้นมีลำดับขั้นตอน สติ สมาธิ และปัญญา ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นธรรมชาติ
สติคือการระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เหมือนเราตั้งใจมองดูสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่วอกแวก
เช่น เมื่อเรากำลังดื่มน้ำ สติคือการรู้ว่ากำลังยกแก้วน้ำ ได้กลิ่นน้ำ รสชาติของน้ำ และความรู้สึกที่น้ำไหลผ่านคอ เมื่อมีสติรู้อย่างต่อเนื่อง ใจจะรวมเข้ามาสู่สิ่งนั้น ไม่ฟุ้งซ่าน นี่คือสมาธิ เหมือนแสงแดดที่ถูกรวมด้วยเลนส์นูนจนเกิดความร้อน
จากการรู้รสชาติน้ำอย่างต่อเนื่อง ใจจะจดจ่ออยู่กับความรู้สึกนั้น ไม่คิดเรื่องอื่น จิตตั้งมั่นอยู่กับอาการของน้ำ
เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิอย่างแท้จริง ปัญญาก็จะเกิดขึ้น คือการเห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น ไม่ใช่แค่รู้ แต่เห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน
ด้วยสมาธิที่มั่นคง เราจะเห็นว่าน้ำนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็หมดไปจากแก้ว ไม่เที่ยง ไม่คงทน นี่คือการเห็นด้วยปัญญา
สติจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนำไปสู่สมาธิที่มั่นคง และสมาธิที่มั่นคงนี้เองที่เปิดทางให้ปัญญาเกิดขึ้นเพื่อการพ้นทุกข์ ฝึกเจริญสติในทุกขณะ แล้วสมาธิและปัญญาจะตามมาเอง นี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ ทรงค้นพบและสอนไว้